ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับ373 119ครับเลขล่างก็ออก31เนาะพี่น้องเนาะ โอ้หลุดหลายพี่น้อง โดยเฉพาะชุดสรุปเนาะพี่น้องเนาะ ชุดที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้องเอ้ยเด่น8รอง7บ่มาจักตัวพี่น้อง7ก็ไปหลักหมื่น ถือว่าหลุดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต้มหน่อยพี่น้องเอ้ย1บ่มีแต้มเลย1มา3 9 3119นะครับ ครับพ่อแต้มก็จะพามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ใดๆเขาอาจารย์ใดๆหลุดนะพี่น้อง ครับหลุดหลายงวดนี้3119นะครับ ครับแต้มเริ่มจากเซียนชัยวานพี่น้องเอ้ย เขาตะเด็กวิ่ง ครับลาวพัฒนาเซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้อง8บัวมา 9 จุด3 4 5นี่บัวมา 3นะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปกันคนละทางนะครับ เลขบัวมี1เอาหลุดกับ พี่ละพี่น้องทั้งอุบลนะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเพิ่นเอา เลขหลักแสนหลักหมื่นเป็นเลขล่าง ครับ3773พี่น้อง ครับ93 94 95ออก19ฮะพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่7ไปลักหมื่นพุ่นนะพี่น้อง7ก็ได้7กับบ่มา8กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับจุดวิ่งก็มีแต่3ตัวเดียว ครับ7337ได้พี่น้องเด้อพี่น้องทั้งอุบลนะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญ นะครับ7337นะครับ ไปซะทั้งนั้นนะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับสูตรใหม่ปู่ก็หลุดคือเก่านะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ครับปู่07บนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7 7กับบ่มา6กับบ่มาเนาะพี่น้อง โอ้หลุดหลายงวดนี้ ครับจับคู่กับหลุดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ4 5 6ไปจับคู่กับ4 5 6ครับ ครับแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้องเอ้ยปู่โคราชเน้นพิษโตเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่0 0บ่มานะพี่น้องมา9นะครับจับคู่ มี17 18 19ได้พี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น นะครับ19เข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับ ปูเน้น0นะพี่น้องเนาะ เอา มีผู้โชคปูมันมานอกกับปู่โคราชพี่น้อง19เข้าตรงๆนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด9กับ3หวยมาทั้งสองตัวเลยพี่น้อง9กับมา3กับมานะพี่น้อง แต่ว่าจับคู่บันพี่น้องจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ แค่1 2 4 1ติด1 9 2 9 5 9 7ออก19โอ้แต่ว่าเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะเซียนหยวน นะครับ แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ เอาเตรียมขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงพี่น้อง แม่ยายนงเล่นบนล่าง824 824บ่มาจักตัวเลยพี่น้อง แต่ว่าชุดวินพี่น้อง 3 1 3 9ครับ แต่ว่าบ่ได้จับให้นะพี่น้องเนาะ จับแค่29 89 19เพิ่นบ่ได้จับให้พี่น้อง ครับเขาตัวชุดวินนะพี่น้องเนาะกัน21ออก31นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ193นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมและพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเบิดเลยพี่น้องเอ้ย บนล่างวิ่งโลด3กับ4เน้นที่4 4บ่มานะพี่น้อง มา3แต่ว่าไปกันคนละทางพี่น้อง7 8 9มา9ชุดวิน4 7 4 8 4 9ออก19แต่ว่า3 7 7 3พี่น้อง นี่ครับ พี่น้องทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเนาะครับเนาะเพิ่นเอาหลักแสนหลักเงินเป็นเลขล่าง ก็เข้า37นะพี่น้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ปู่สมหวังบนล่างวิ่งรูด8กับ3เน้นที่8 8บ่มานะพี่น้อง มา3แต่ว่าปู่บ่ได้จับให้เนาะพี่น้องเนาะ31 13นะครับ ครับชุดวินเข่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะของปู่เนาะ แต่ว่าปู่บ่ได้จับให้3113นะครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่สมหวังนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนขาดปัดเด้อพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูด7กับ2บ่มาจักตัวเลยพี่น้อง7กับบ่มา2กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับคู่กะหลุดไปนะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะเซียนขาดปัดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายโอ้เซียนหนองคายก็หลุดอีกแล้วพี่น้องงวดนี้ ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับ มีแต่3ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กับหลุดไปนะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ กับของพ่อแต้มกับหลุดคือกันพี่น้องเอ้ย6กับ7บ่มาจักตัว นะครับ มีแต่3ตัวเดียวเนาะพี่น้อง ครับแต่ว่า73 37กับพี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเพิ่นเอาหลักแสนหลักหมื่น นะครับเป็นเลขล่าง37 73เนาะพี่น้อง ครับ เอา เตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายได้พี่น้องเด้อ เลขก็ออกงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคนให้บ่ถูก นะครับ เอามื้ออื่นพบพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะตามต่ออีกวันพุธ ครับที่4เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พ่อแต้มก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อนอนหลับฝันดีทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ สวัสดีครับผม